มีอะไรจะเล่นแล้วเบื่อ
ทุกคนวันนี้ออกัสจะพาไปเปิดไอศครีมแม็กนัมครั้งแรกนะคะ มาดูกันว่าจะเปิดได้ไหมคะ ว่าจะได้กินหรือเปล่า
I gotta convince myself I don't want it.
เปิดแม็กนัมนะคะ <laughs> ได้กินไหมวันนี้จะได้กินไหม ได้กินไหม
ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้ผมเลยตั้งแต่
<laughs> ไหนแม่เปิดให้
เปิดอันนี้ได้แล้วแต่ว่าเปิดแม็กนัมไม่ได้
นี่เขาเปิดแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ กดเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ เปิดไงต่อ ทำไมมันกินยากอ่ะ ทำมาก็ยากพอแล้วอ่ะ <laughs> เฮ้ย จะได้กินไหมเนี่ยวันเนี้ย
ได้กินแต่ดี
เปิดยังไงเนี่ย ซื้อมาเปิดกินยากไม่ต้องซื้อมากินเลยค่ะ <laughs> นี่ไงคะทุกคนแกะตรงนี้มั้ง แกะไปเลย แกะเถอะ ใช่ป่ะ แกะแล้วก็เปิด โอ้โห นี่เลยทุกคน เปิด
อร่อยมาก
โอ้โห กว่าจะได้กิน ชิมก่อนนะว่ามันหน้าตา โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้ ว่านะแม่น้องขอชิมอันนี้นะ
กินยังไง ให้แม่กินแบบนี้ก่อน
จะกินปกมันเปลือกมัน ขอลองชิมหน่อย
เขาให้กินข้างบนด้วยอะลูก แต่แม่ไม่ชอบช็อกโกแลต อร่อยปะ
อร่อย
อร่อยเหรอ <laughs> ช้อนมันไม่สะใจเหรอลูก
ไม่สะใจ ก็เลยเอาแบบนี้เลย
โอ๊ย